พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ ส่วนมาตรการเราชนะจะเอาไว้ใช้อะไรได้บ้างเนี่ยนะคะ ก็จะก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาพูดแล้ว
ครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ แท็กซี่ได้ ค่าเช่าบ้านได้ เมื่อวานเป็นการตอกย้ำค่ะ จากทางดรรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกก็มีการแถลงมติครม.แล้วก็ได้พูดถึงมาตรการเราชนะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าครม.มีมติเห็นชอบในการจะเอาเงินจากเราชนะเนี่ยเอาไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรได้บ้าง
อืม
ซึ่งจะครอบคลุมถึงค่าขนส่งสาธารณะต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าในเขตเมืองเนี่ยจ่ายได้นะคะ รถไฟจ่ายได้ เรือจ่ายได้ ขนส่งสาธารณะทุกประเภทจ่ายได้ ยกเว้นอย่างเดียวจ่ายไม่ได้
เครื่องบิน
เครื่องบินค่ะเพราะว่า
อืม
เครื่องบินนี่ก็ช่วงนี้คงบินไปไหนไม่ได้นะคะ
ฮะ
ก็เอา
นี่ครบเลยนะรถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจเนี่ยนะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ลิเกตำรวจไม่เอา
<laughs> ลิเกบ้างไหมช่วงนี้
<laughs> ตำรวจไม่ต้องไปจ่ายให้เขานะ
ตำรวจไม่ต้องไปจ่ายนะ
ไม่ต้องจ่าย
ไม่บางคนโอ้เนี่ยบางคนบอกเดี๋ยวผมโดนจ่าเรียกอ่ะ
ไม่ได
ไม่ได้นะ
้ จ่าคะขอถุงเงินด้วย <laughs> ขอแอปถุงเงินของจ่าเดี๋ยวจะจ่ายไม่ได้นะคะผิดกฎหมายค่ะ
<laughs> ไม่ได้นะฮะ รถไฟรถสามล้อตุ๊กตุ๊กแท็กซี่มอเตอร์ไซค์วินได้หมดเลยนะครับลงเรือดงเรือด่วนได้หมดเลยนะ
มอเตอร์ไซค์ ได้หมด ค่ะค่ะ
ค่าเช่าบ้านเมื่อกี้คุณผู้คุณผู้ชมถามมาในเพจเนี่ยนะบอกว่าแล้ววิธีการทำไงก็พี่ไปบอกเจ้าของบ้าน
อืม
ที่เราเช่าอยู่อ่ะ
ค่ะ
บอกป้าป้าช่วยสแกนแอปถุงเงินให้หน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวจะจ่ายเงินผ่านตรงนี้ถ้าสแกนไม่เป็นเดี๋ยวผมทำให้
อ่าหรือไม่งั้นก็นู่นเลยค่ะทำไปที่ธนาคารกรุงไทยแต่ก่อนไปเนี่ยพยายามให้คนรอบข้างทำให้ก่อน
นะ จะได้ประหยัดเวลา
นะคะ จะได้ไม่ต้องเดินทางไปที่นั่นนะคะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอ่าการเยียวยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ